สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องผีไทยกันนะคะ เป็นเรื่องที่เอ่อทั้งน่ากลัว ทั้งผูกพันกับวัฒนธรรมเรามานานเลยค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องผีในไทยนี่รากฐานลึกซึ้งมากเลยนะครับ มันมีการผสมผสานความเชื่อเก่าแก่ ดั้งเดิม เข้ากับศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็พุทธศาสนาด้วยครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็หลากหลายมาก ทั้งตำนาน เรื่องเล่าไปจนถึงบทวิเคราะห์เชิงวัฒนธรรมเลยนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่หลายอย่างนะ ทั้งสะท้อนวิถีชีวิตค่านิยม หรือแม้กระทั่งเอ่อเป็นเหมือนกลไกควบคุมสังคมในสมัยก่อนด้วยครับ
งั้นเราเริ่มกันที่ผีที่ดังมากๆก่อนเลยดีไหมคะ ผีปอบ
ได้เลยครับ ปอบนี่โดยเฉพาะทางอีสานนี่โหดังมาก
คือภาพจำจากหนังจากละครมันก็จะดูน่ากลัวแบบหนึ่งใช่ไหมคะ แบบจกไส้อะไรแบบนั้น แต่เหมือนว่าในความเชื่อจริง ๆ ของชาวบ้านมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นอีก
ใช่เลยครับ ในข้อมูลท้องถิ่นเนี่ยเขาแยกประเภทด้วยนะ มีปอบมน คือพวกที่เล่นของเล่นวิชาอาคมแล้วผิดครู คุมไม่ได้ของเข้าตัว
อ๋อ ค่ะค่ะ
กับอีกแบบคือ ปอบเชื้อ อันนี้น่าสนใจ คือเชื่อว่าสืบทอดทางสายเลือด โดยเฉพาะเอ่อผู้หญิงในตระกูล
โห สืบทอดทางสายเลือดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังมีปอบอีกแบบที่เรียกว่าปอบระดับหมู่บ้าน อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอาเพศในชุมชน ต้องมีพิธีไล่ผี หรือที่เรียกว่าตักผีกันเลย
แล้วคนแบบไหนคะที่มักจะเอ่อถูกชาวบ้านสงสัยหรือกล่าวหาว่าเป็นปอบ
จากข้อมูลที่รวบรวมมานะครับ ก็มักจะเป็นคนที่มีลักษณะบางอย่างที่เอ่อแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในชุมชน
เช่น
เช่นอาจจะร่ำรวยขึ้นมาผิดปกติเร็วเกินไป หรือคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่สุงสิงกับใคร หรือแม้แต่คนที่ป่วยเรื้อรังหาสาเหตุไม่ได้ บางทีคนต่างถิ่นเข้ามาแล้วเกิดเรื่องไม่ดี ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นคนนำปอบเข้ามาก็มีครับ
อืม ฟังดูแล้วมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ
ครับ ในเชิงสังคมวิทยาก็มองว่ามันเป็นนกลไกควบคุมให้คนอยู่ในบรรทัดฐานของชุมชนนะครับ แต่ก็น่าเศร้านะ ที่มันสะท้อนถึงความเข้าใจเรื่องการแพทย์ที่อาจจะยังจำกัดในอดีต
ค่ะ แล้วบางทีการไล่ปอบก็อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการใช้ความเชื่อเข้ามาตัดสิน ลงโทษกัน ซึ่งบางทีก็รุนแรง ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมปอบส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็น่าสนใจครับ มีการเชื่อมโยงกับโครงสร้างสังคมสมัยก่อนที่บทบาทผู้หญิงในบ้านสำคัญมาก
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อ่ะ ขยับมาที่ผีอีกตนที่ดังไม่แพ้กัน ผีกระสือค่ะ
ๆ อ๋อ กระสือ ผีผู้หญิง ถอดหัวกับไส้ ลอยหากินตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ ที่ว่าเห็นเป็นดวงไฟแวบๆลอยไปมา หากินของสดของคาวนี่ก็มีเรื่องเล่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้บางทีจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นอย่างอื่นก็เถอะ
ครับ ตามตำนานที่เล่าๆกันมา ก็ว่าเกิดจากผู้หญิงที่ทำผิดศีลธรรมโดยเฉพาะเรื่องชู้สาว หรือเรียนวิชาอาคม แล้วเอ่อทำผิดข้อห้ามอะไรแบบเนี้ย
แต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มันเป็นไปได้เหรอคะที่หัวกับไส้จะลอยได้เนี่ย
เอ่ออันนี้ในเชิงชีววิทยากายภาพหรือฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ การที่หัวกับอวัยวะภายในจะแยกออกจากร่างแล้วลอยได้ แถมมีแสงอีก อันนี้ขัดกับหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์หมดเลย
ค่ะ ก็อาจจะเป็นคำอธิบายปรากฏการณ์อื่น ๆ หรือเป็นอุปทานหมู่ไป
เป็นไปได้ครับ อาจจะมีคำอธิบายอื่น ๆ หรือเป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมานาน จนคนเอ่อเชื่อว่าเป็นจริง
แล้วก็มีคู่กันใช่ไหมคะ ผีกระหัง
ใช่ครับ กระหังนี่เป็นผีผู้ชาย ใช้กระด้งแทนปีก สากตำข้าวแทนหาง บินเหมือนกัน หากินของสกปรกของโสโครก คล้ายๆ กระสือนั่นแหละครับ
ลักษณะคล้ายกันเลย แต่เป็นผู้ชาย
ครับ ความเชื่อก็คล้ายกันอีก คือเกิดจากผู้ชายที่ไปเล่นคุณไสยเล่นของแล้วคุมไม่อยู่ หรือบางทีก็ว่าสืบทอดทางน้ำลายได้ด้วย
มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระหังอีกไหมคะ
ก็ที่เล่าต่อๆกันมานะครับ คือจะมีหางเหมือนสาก กลัวแสงสว่าง แล้วถ้าโดนแสงไฟเนี่ย ตาจะแดงก่ำเลย
โห ฟังแล้วก็น่ากลัวไปอีกแบบนะคะ นอกจาก สาม ตนหลักๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย ยังมีผีอื่นๆ อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ ที่สะท้อนความเชื่อของคนไทย
ใช่ครับ ในข้อมูลก็มีพูดถึงอย่างนางตะเคียน วิญญาณผู้หญิงสวยที่สิงอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่
อ๋อ ที่เชื่อว่าหวงถิ่น แต่ก็ให้โชคลาภได้เหมือนกันถ้าไปขอดีๆ แต่ถ้าลบหลู่ก็เจอดี
ๆ ครับถูกต้องเลย อันนี้สะท้อนความผูกพัน ความเชื่อเรื่องพลังในธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่
แล้วก็มีเปรตใช่ไหมคะ ที่รูปร่างสูงใหญ่ ปากเท่ารูเข็ม มือเท่าใบลาน ร้องขอส่วนบุญ อันนี้ชัดเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญคุณโทษ
ๆ ใช่ครับ โดยเฉพาะบาปที่ทำกับพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ รูปแบบเปรตนี้หลากหลายมากตามกรรมที่ทำไว้เลยครับ
แล้วอีกตนที่น่าสนใจก็เสือสมิง
ครับ เสือสมิงนี่ก็สะท้อนความกลัวเกี่ยวกับป่า อำนาจลึกลับไสยศาสตร์ อาจจะเป็นเสือที่กินคนมากจนมีฤทธิ์แปลงร่างได้ หรือเป็นคนที่เรียนวิชาเสือแล้วกลายร่างเป็นเสือ
จะเห็นว่าผีแต่ละชนิดนี่สะท้อนความเชื่อ ค่านิยม ความกลัวที่แตกต่างกันไปในสังคมไทยจริง ๆ นะคะ
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความคิดความเชื่อของผู้คนในแต่ละยุคสมัยเลย
สรุปแล้วการที่เรามาเจาะลึกเรื่องผีไทยกันวันนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่ามันมีความหลากหลาย น่าสะพรึงกลัว แต่ขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงกับวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องกรรม เรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ
ครับ และมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์นะครับว่า ถึงแม้ว่าทุกวันนี้วิทยาศาสตร์จะอธิบายอะไรๆได้มากขึ้น แต่ความเชื่อเรื่องผีก็ยังคงอยู่กับเรา
อืม จริงค่ะ
บางทีมันอาจจะทำหน้าที่ลึกๆในจิตใจเรา ช่วยให้เราตระหนักถึงความตาย คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ หรือเอ่อความรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเอง เหมือนเป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวรูปแบบหนึ่ง เพื่อเข้าใจชีวิตมากขึ้น
เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ก็อาจจะชวนคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคที่เรื่องผีถูกนำมาเล่าใหม่ ถูกสร้างเป็นหนัง เป็นซีรีส์ กลายเป็นความบันเทิง หรือเออเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมไปแล้วเนี่ย
ครับ
ความหมายดั้งเดิม หรือบทบาทของผีในฐานะเครื่องเตือนใจ หรือผู้ควบคุมทางสังคมแบบเก่า มันจะยังเหมือนเดิมไหม หรือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วในโลกปัจจุบันของเรา
นั่นสิครับ น่าคิดต่อจริง
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลและการพูดคุยที่น่าสนใจค่ะ
ๆ ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ